สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาพูดเรื่อง <laughs> ดราม่านะคะทุกคนจ๋า ดราม่ามากๆเลยค่ะทุกคนนะ หลายคนนะอาจจะพูดว่าขึ้นบ้านใหม่ทำไมจะต้องแห่กลองยาวนะคะ ทุกคนจ๋านะ บางคนเขาอาจจะไม่รู้เนาะ ก็ไปโพสต์ต่างๆนานาค่ะ ทุกคนจ๋าไปดูกันนะว่าเขาโพสต์ยังไงกันบ้าง และนี่นะคะทุกคนก็คือข้อความที่เขาโพสต์ลงนะคะ ที่ครอบครัวของน้องทำบุญ100 วันนะคะ ชาวบ้านบอกไม่เคยเห็น แต่ที่บ้านฉันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ไม่เคยเห็น ขบวนแห่กลองยาวเหมือนกันนะคะ อีสานเหมือนกันไม่เคย ไม่เกิน 3 นาทีไอ้พวกติ่งนะคะ <laughs> แต่ข้าโพสต์นี้ไปแน่ๆวะนะคะ ทุกคนจ๋านะ ทำไมเขาไม่เคยเห็นขบวนแห่กลองยาวกันนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็มีคอมเมนต์นะคะมาต่อนะคะ ทุกคนติ่งโง่ก็ปล่อยให้โง่ค่ะนะคะ มีการบอกด้วยนะรักหลานรักหลานดูก็รู้นะคะใช่ไหมก็มีการเสียดสีนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีต่ออีกนะคะคอมเมนต์นะ ใช่ค่ะขึ้นบ้านใหม่แถวบ้านก็ไม่เคยมีขบวนแห่กลองยาวเหมือนกัน อยู่อีสานแถบเดียวกันก็ไม่เคยมีแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าเขาบอกว่าผิดมนุษย์มานานนะคะ ที่มีแห่กลองยาวนะคะ ทุกคนแล้วก็บอกว่าไม่ใช่งานแต่งนะคะ จะมาตั้งขบวนแห่นะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ทุกคนเนาะก็แล้วแต่คนเราจะคิดนะ ไอ้ที่ขบวนเขาแห่กันเนี่ยเขาแห่เพราะว่าเขาแห่พระพรหมนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ที่ไม่รู้ก็จงรู้นะคะ ใครที่หลับอยู่ก็ขอให้จงตื่นนะคะ ที่ขบวนกองยาวเขารำแห่ขบวนยาวๆกันนะคะ เขาแห่พระพรหมนะคะ ทุกคนนะ ใครยังไม่รู้ก็รู้ซะนะคะ วันนี้นะคะเขาไม่ได้แห่ขึ้นบ้านใหม่เขาแห่พระพรหมนะคะ พระพรหมพระพรหม โอเคค่ะนิ้งก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คิดดีทำดีย่อมได้ดีนะคะทุกคน